และสำหรับรางวัลนี้นะครับเราก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งรางวัลนี้สนับสนุนโดย Orchid Wonder นั่นเองครับและในช่วงเวลานี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณออนรงค์อินตะ CEO Orchid Wonder ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ และสำหรับรางวัล ขวัญใจมิสแกรนด์สระบุรีครับได้แก่ SBR 08 มะปรางสุนทรีอ้วนอิน ขอแสดงความยินดีกับน้องมะปรางด้วยนะครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณน้องยังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ
ต่อไปนะคะเป็นรางวัล Best Evening Gown by Orchid Wonder รางวัลเงินสดมูลค่า 10,000 บาทค่ะ
และสำหรับรางวัลนะครับ Best in Evening Gown by Orchid Wonder หรือชุดราตรียอดเยี่ยมได้แก่ SBR 18 เพิร์ท ณัฐการกุลชยวนัท ซึ่งรางวัลนี้นะครับจะได้รับสายสะพาย trophy นะครับพร้อมกับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับและเราได้ทำการคัดเลือกและตัดสินไปแล้วนะครับในรอบขวัญใจสระบุรีนั่นเองครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเพิร์ทด้วยนะคะ และต่อไปนะคะเป็นรางวัล Miss Congeniality by Orchid Wonder นะคะ ได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 10,000 บาท
และสำหรับรางวัล Miss Congeniality by Orchid Wonder ครับได้แก่ SBR 08 ครับมะปรางสุนทรีอ้วนอิน คว้าไปแล้ว2รางวัลด้วยกันนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องมะปรางด้วยนะครับและขอขอบคุณคุณออนรงค์อินตะ CEO Orchid Wonder เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนั่นก็คือรางวัล Miss Congeniality นะครับ by WCG Diamond นั่นเองครับแล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณสุภากรปรีชาครับผู้บริหาร WCG Diamond ให้เกียรติในการมอบรางวัลกับ Miss Congeniality by WCG Diamond ครับ และอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนี้นะครับสำหรับ Miss Congeniality by WCG Diamond ได้แก่ SBR 18 ครับเพิร์ท ณัฐการกุลชยวณัฐ 2รางวัลควบอีกแล้วครับทีน่า
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ยินดีกับน้องเพิร์ทด้วยนะคะ
ขอขอบพระคุณนะครับคุณสุภากรปินชาผู้บริหาร WCG Diamond เป็นอย่างสูงครับและขอแสดงความยินดีกับน้องเพิร์ทด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะทราบผล 12 คนสุดท้ายในช่วงต่อไปกันนั้นนะครับใช่แล้วครับเพราะว่าจาก 20 คนจะเหลือผู้ที่ไปต่อเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นตอนนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมกันหรือยังกับผล 12 คนสุดท้าย คุณผู้ชมทางบ้านพร้อมกันไหมครับและตอนนี้ครับเรามาทราบผลไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า 12 คนสุดท้ายจะเป็นใครบ้างแต่ว่าเรามาเริ่มกันที่ท่านแรกจากรางวัล Fast Track ของเราครับทีน่า
ได้ค่ะพี่แชมป์ ในรอบนี้นะคะจะมี1คนนะคะพี่แชมป์ที่ผ่านเข้ารอบโดย
ครับผม
automatically
นั่นก็คืออัตโนมัตินั่นเอง
ถูกต้องนะคะก็คือรางวัลที่ได้รางวัลชนะเลิศจากรางวัลแคมเปญ KNS The Idol นะคะ
ใช่แล้วนะครับและสำหรับนะครับเจ้าของนะครับผู้ชนะแคมเปญ K&S The Idol ในรอบออดิชั่นนี้นะครับได้แก่ SBR
SBR 19 วีวีทาสุปางเดชะอัครอนันต์
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ TOP 12 ของเรา SBR 19 ครับวีวี เอาละครับและต่อเนื่องกันเลยนะครับกับท่านที่ 2 ที่ผ่านเข้าสู่รอบ TOP 12 ของเราครับได้แก่ SBR 18 ครับเพิร์ท ณัฐการกุลชียวนัท
SBR 05 นางสาวกชกรพลูชู
ขอแสดงความยินดีกับน้องพลอยด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันครับไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับกับ SBR 02 ครับไอติมชุติการตีชาทิพากร เอาละครับและคนต่อไปครับ
SBR 06 ซาลีนาฮอตพีซ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และต่อไปครับครึ่งทางกันแล้วนะครับกับคนที่6ของเราได้แก่ SBR 01 ครับดรีมแมนด้าพรสุพัฒน์ประทุมวาน
และคนต่อไปนะคะได้แก่ SBR 07 กุ๊กกิ๊กชัญพัฒน์ สตบัน
ขอแสดงความยินดีกับน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ เอาละครับ และคนต่อไปครับได้แก่ SBR 08 ครับมะปรางสุนทรีอ้วนอิน
คนต่อไปนะคะ SBR 10 แมงปอ เพนพิชชานาคแดง ใกล้แล้วพี่แชมป์
ใช่แล้วเลยครับ และคนต่อไปครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ TOP 12 ของเราครับได้แก่ SBR 03 ครับชิงหลิวกุลวดีมารุตวงศ์ Alright, everybody, only last two spot left.
SBR 122 ภัทรธิดารัตนกระจ่าง
เอาละครับทุกท่านครับ เหลืออีกเพียงหนึ่งที่เท่านั้นนะครับที่จะได้ไปต่อนะครับเป็น 12 คนสุดท้าย และที่สุดท้ายนี้ได้แก่ SBR SBR 16 แบมแบมดวงรัตน์เหลืองขมิ้น เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับ TOP 12 ของเราด้วยนะครับ กับ Miss Grand สระบุรี 2024 ครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับ ขอบคุณน้องทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับความยิ่งใหญ่ของ Miss Grand สระบุรี 2024 ในครั้งนี้ครับ เอาละครับแน่นอนครับว่าในช่วงหน้าพวกเธอทั้ง 12 คนนะครับจะมาปรากฏโฉมในรอบของชุดว่ายน้ำกันอย่างแน่นอน